สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ MOV Studio ขอเสนอเนื้อหาของ Infinity Stone หกมณีคร่าล้างจักรวาล ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเนื้อหาที่ผมจะสรุปในวันนี้ เป็นเนื้อหาของขุมพลังแห่งจักรวาล หก Infinity Stone ที่เป็นเนื้อหาสำคัญในจักรวาลของภาพยนตร์ตระกูล Marvel คำเตือนคลิปวิดีโอนี้มีการสปอยเนื้อหาภาพยนตร์ทั้งหมดนะครับ ก่อนการก่อกำเนิดสรรพสิ่ง มีเอกภาวะอยู่ หก ชนิด หลังการระเบิดของเอกภาวะจักรวาลก็อุบัติขึ้น สี่ สมดุลแห่งจักรวาล ผู้มีพลังสูงถึงระดับจักรวาล หรือที่เรียกว่า Cosmic Being ประกอบไปด้วย Death Eternity Entropy และ Infinity คือมหาเทพ Cosmic Being สี่ตัวตนที่จุติมาพร้อมๆกับจักรวาล สี่สมดุลนี่ฮะก็ทำการเจียระไน Infinity Stone ให้เป็นลักษณะต่างๆ ตามความสามารถของมัน และส่งให้อัญมณีพลังทั้งหมดนั้นกระจัดกระจายออกไปทั่วจักรวาล เรียกขานกันว่า Infinity Stone อัญมณีขุมพลังแห่งจักรวาล ทั้ง หก เม็ดเนี่ยครับประกอบไปด้วย Space Stone Mind Stone Reality Stone Power Stone Time Stone และ Soul Stone เรามาทำความรู้จักมณีแต่ละเม็ดกันเลยครับ มณีเม็ดสีฟ้า Space Stone ถูกบรรจุไว้ในลูกบาศก์สี่เหลี่ยมสีฟ้าเรียกว่า Tesseract พลานุภาพของมณีก็คือ ควบคุมพลังอำนาจของจักรวาล สามารถพาผู้ครอบครองย้ายมวลสารหรือวาร์ปไปได้ทุกหนทุกแห่งในจักรวาล Space Stone ถูกพูดถึงครั้งแรกในหนังจักรวาล Marvel เรื่องกัปตันอเมริกา The First Avenger ปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของวัตถุทรงสี่เหลี่ยมสีฟ้าเรืองแสง ถูกตั้งชื่อให้ว่า Tesseract ตกอยู่ในมือของโยฮันชมิดผู้นำของหน่วยไฮดราตอนนั้นกัปตันโรเจอร์นำหน่วยฮาวลิงบุกฐานที่มั่นสุดท้ายของไฮดราซึ่งเป็นฐานบัญชาการสูงสุดกัปตันโรเจอร์ถล่มฐานได้สำเร็จ ในระหว่างชิง Tesseract จากสมิธก็ทำให้ Tesseract ตกหล่นหายไป กองทัพสหรัฐและฮาวเวิร์ดสตาร์กออกค้นหากัปตันโรเจอร์แต่ก็พบเพียง Tesseract และถูกเก็บไว้โดยฮาวเวิร์ดสตาร์กหลังจากนั้นก็ถูกพิทักษ์ไว้จากหน่วยชิลเรื่อยมา กระทั่งปรากฏตัวอีกครั้งใน The Avenger เมื่อโลกิชิงไปได้และนำไปเปิดประตูจักรวาลให้กับทัพชิทอรี่เข้ามาโจมตีนิวยอร์กแต่ก็ลงเอยด้วยการกลับไปอยู่ในมือของทอร์ซึ่งนำไปเก็บรักษาไว้ในห้องลี้ภัยในแอสการ์ดและในทอแร็กนาร็อกเนี่ยเราก็ได้เห็น Tesseract อยู่ สองถึงสาม ครั้ง มันถูกเก็บรักษาอยู่ในห้องลี้ภัยของโอดิน โลกิได้เข้าไปในห้องลี้ภัยเพื่อปลุกวิญญาณของเซอร์เทอร์ เขาได้นำ Tesseract ติดออกมาด้วย และตอนนี้น่ะเหรอ มันก็อยู่ในมือของไอ้มันม่วงไง มณีเม็ดสีเหลือง Mind Stone ถูกบรรจุไว้ในคาถาสะกดจิต พลานุภาพของมณีก็คือ สามารถควบคุมจิตใจของเป้าหมายให้ทำตามคำสั่งของผู้ครอบครองมณี อย่างเช่นถ้าคุณเอามันไปจิ้มตรงหน้าอกใครเนี่ย คนคนนั้นก็จะทำตามคำสั่งของคุณทุกอย่าง แล้วคิดสภาพถ้าตกไปอยู่ในมือของคนชั่วเช่นกูเนี่ย อือหือ สาวๆวง Blackpink นี่ก่อนเลย Mind Stone เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกใน The Avenger ถูกฝังอยู่ในยอดคทาสกิดใจของโลกิ เป็นมณีที่ทรงประสิทธิภาพมากที่สุดใน หก มณี โลกิได้รับ Mind Stone มาจากธานอส พร้อมกับกองทัพชิทอรี่อีกกองใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งโลกินะฮะทำไปเพื่อตอบแทนบุญคุณของธานอส จากครั้งที่ธานอสเคยช่วยเขาไว้ หลังจากที่โลกิได้ร่วงจากสะพานสายรุ้งในทอภาคที่หนึ่ง Mind Stone เนี่ยถูกโยกย้ายเปลี่ยนมือผู้ครอบครองไปหลายครั้งมากครับ หน่วยชิลก็ได้นำไปศึกษาค้นคว้าพลังของมัน พอมาในกัปตันอเมริกา The Winter Soldier ก็ถูกหน่วยไฮดราชิงไป และนำไปปลุกพลังให้กับ Scarlet Witch และ Quicksilver และก็กลับมาอยู่ในมือของเหล่า Avenger อีกครั้งใน Avenger Age of Ultron โทนี่ สตาร์กและบรูซ แบนเนอร์ทำการศึกษาคทาสกิดใจอีกครั้ง พวกเขาได้ทำการสร้างร่างจำลองอัจฉริยะขึ้นมาในนามของอัลตรอน และมันก็รู้ว่าพลังอำนาจที่แท้จริงเนี่ยมาจาก Mind Stone ที่ฝังอยู่ในคทานั่นเอง อัลตรอนฮะก็พยายามที่จะใช้ Mind Stone เนี่ยสร้างร่างใหม่ที่ทรงพลังให้กับตัวมันเอง แต่ก่อนที่อัลตรอนจะย้ายจิตตัวเองลงไปในร่างจำลองเหล่าอเวนเจอร์ก็ชิงร่างนั้นได้ไปก่อน และชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ในนามของ The Vision Vision ฮะก็มีจิตใจขึ้นมาหลังจากได้รับพลังของ Mind Stone ที่ฝังอยู่กลางหน้าผากของเขา และในสงคราม Infinity War ฮะธานอสก็ชิงมณีไปได้ มณีเม็ดสีแดง Reality Stone ปรากฏในภาพลักษณ์ของเอเธอร์พลานุภาพของมณีเม็ดนี้ก็คือ ผู้ครอบครองจะสามารถเปลี่ยนแปลงความจริงทุกอย่างให้เป็นไปตามความต้องการของผู้ใช้ Reality Stone ถูกพูดถึงอย่างชัดเจนใน Thor The Dark World ปรากฏในรูปทรงที่หลากหลายถูกขนานนามว่าเอเธอร์มันถูกใช้เป็นอาวุธคู่กายของมาลาคิดตัวร้ายของทอที่เป็นเอลฟ์มาจากโลกมืด มาลาคิดคิดจะใช้เอเธอร์เพื่อเปลี่ยนจักรวาลให้กลับไปมืดมิดอีกครั้ง แต่ทว่าบอ กษัตริย์แห่งแอสการ์ดซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าอาณาจักรของอิกดาซิล กษัตริย์บอนำทัพแอสการ์เดียนบุกสวาทามไฮเพื่อทำการขัดขวางมาลาคิดและชิงเอเธอร์มาได้ กษัตริย์บอรู้ว่าเอเธอร์คือขุมพลังที่มิอาจทำลายได้ กษัตริย์บอจึงนำเอเธอร์ไปซ่อนเร้นไว้ในต้นไม้แกนโลก ซึ่งเป็นหนทางเชื่อมต่ออาณาจักรทั้งเก้าไว้ด้วยกันนั่นเอง ต่อมามาลาคิดได้พบเอเธอร์ในตัวของเจนฟอสเตอร์ แต่ก็ถูกหยุดไว้จากทอบุตรแห่งโอดิน เอเธอร์ถูกยึดไปโดยกองกำลังของแอสการ์ดและนำไปให้เดอะคาแรคเตอร์เก็บรักษาเอาไว้ ถ้าเรามีข้อสงสัยว่าเอ้ยทำไมแอสการ์ดไม่เก็บรักษาเอาไว้เองล่ะครับ เหตุผลเพราะว่า Infinity Stone ฮะอันตรายเกินกว่าจะเก็บไว้ใกล้กันถึง สอง ดวงนั่นเองฮะ และในสงคราม Infinity War ธานอสก็ชิงมันไปจาก The Collector มณีเม็ดสีม่วง Power Stone ปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของอัญมณีทรงกลมที่เรียกว่าลูกออฟพลานุภาพของมณีก็คือ เป็นอัญมณีที่มีพลังเหนือการคาดคะเน ผู้ครอบครองนะสามารถใช้พลังของมณีทำลายดาวเคราะห์ได้ทั้งดวงเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ใช้ด้วยครับ เรียกได้ว่า Power Stone นี่ฮะเป็นหัวใจหลักของเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่อง Guardian of the Galaxy หนึ่งใน Cosmic Being มีนามว่าอีสันหรือ The Searcher ผู้มีหน้าที่สรรสร้างและทำลายล้างอารยธรรมต่างๆ อีสันฮะใช้คาถาที่มีพลังของ Power Stone สัมผัสผิวดาวเคราะห์หลายๆดวงฮะ เพียงไม่กี่อึดใจฮะดาวนั้นก็ระเบิดเป็นจุณ หลังจากนั้นฮะก็ถูกมาบรรจุอยู่ในลูกออฟและถูกซ่อนไว้ในวิหารบนดาวโมแลกดาวที่มีอารยธรรมสูงล้ำ เริ่มแรกนี่ฮะตกอยู่ในมือของปีเตอร์คิวพระเอกของท้องเรื่องในภาพยนตร์เรื่อง Guardian of the Galaxy และถูกนำไปส่งให้กับ The Collector แต่ทว่าโลแนนนะฮะชิง Power Stone ไปได้ตามคำสั่งของธานอส บนข้อตกลงที่ว่าถ้าเขาชิงมาได้ธานอสจะช่วยยกทัพไปถล่มซานด้าดาวคู่อริของโลแนน แต่สุดท้ายโลแนนก็ถูกเหล่า Guardian of the Galaxy ชิงกลับมาได้ และส่งมอบ Power Stone ให้กับ Nova Corps เก็บรักษาเอาไว้ และตอนนี้ก็ตกไปอยู่ในมือของธานอสมณีเม็ดสีเขียว Time Stone ถูกบรรจุอยู่ในรูปลักษณ์ของดวงตาแห่งอากามอตโต พลานุภาพของมณีก็คือ ควบคุมกาลเวลาได้ดังใจนึก ไม่ว่าคุณจะย้อนกลับไปในอดีต หรือเดินหน้าไปในอนาคต คุณก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว Time Stone นะปรากฏตัวครั้งแรกใน Doctor Strange ในรูปแบบของดวงตาแห่งอากามอตโต พ่อมดคนแรกของโลก ใช้พลังดวงตาแห่งอากามอตโต ควบคุมเวลาเพื่อต่อรองจากการทำลายโลกของจอมมารดอมัมบู อากามอตโตสร้างเขตเวทมนต์เพื่อปกป้องไม่ให้ดอมารบูกลับมาลุกลาน ไว้บนโลกทั้ง สาม ทวีป ปัจจุบันก็คือลอนดอนฮ่องกงและนิวยอร์ก อากามอตโตฮะก็ได้สละหน้าที่จอมเวทสูงสุด และนำ Time Stone เนี่ยฮะไปซ่อนอยู่ในไอเทมวิเศษที่เรียกว่าดวงตาแห่งอากามอตโต เพื่อเอาไว้ให้มนุษย์ที่ได้รับสืบทอดตำแหน่งจอมเวทสูงสุดใช้ปกป้องโลก ตำแหน่งจอมเวทสูงสุดสืบทอดจากมนุษย์รุ่นสู่รุ่นมาจนถึงจอมเวทหญิงวัย สามสิบ กว่าปี ลูกศิษย์ลูกหาต่างเรียกขานนามของเธอว่า Ancient One ต่อมามีผู้สืบทอดคนล่าสุดชื่อว่าด็อกเตอร์สตีเฟนสเตนและในระหว่างทำสงครามชิงมณีเขาได้มอบมันให้กับธานอสเพื่อรักษาชีวิตของโทนี่สตาร์กเอาไว้ มณีเม็ดสีส้ม Soul Stone รูปลักษณ์ไม่สามารถปรากฏให้ใครเห็นได้ นอกจากผู้ซึ่งทำตามเงื่อนไขแห่งความตาย พลานุภาพของมณีเม็ดนี้ก็คือ มีความสามารถในการควบคุมความเป็นและความตาย และถือเป็นมณีที่ควบคุมยากที่สุดอีกด้วย ที่ดาววอร์เมีย คือดาวเคราะห์ดวงเล็กและรกร้างไร้สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ดินแดนที่เต็มไปด้วยสิ่งเหนือธรรมชาติ ที่ซึ่งสี่สมดุลแห่งจักรวาลนำ Soul Stone มาเก็บรักษาไว้ที่นี่ โยฮันชมิดซึ่งโดน Space Stone วาร์ปมาให้โดนคำสาปอาถรรพ์กลายเป็นเจ้าที่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เพื่อทำหน้าที่ชี้ทางให้ผู้มาเยือนวอร์เมีย ได้ล่วงรู้ถึงวิธีครอบครองมณีวิญญาณชิ้นนี้ และผู้ที่สามารถทำตามเงื่อนไขและครอบครองมณีชิ้นนี้ไปได้ก็คือธานอส ธานอสได้รวบรวมมณีทั้ง หก เม็ดและถูกใส่ไว้ใน Infinity Gauntlet ถุงมือที่กุมชะตาจักรวาลเอาไว้ เขาได้ดีดนิ้วและสามารถฆ่าชีวิตไปกว่าครึ่งจักรวาลในศึก Infinity War ที่ผ่านมา และตอนนี้มณีทั้ง หก เม็ดก็ตกอยู่ในมือของธานอส และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเนื้อหาของเหล่ามณีทั้ง หก เม็ด Infinity Stone หนึ่งในเนื้อหาหลักๆของจักรวาลภาพยนตร์ของ Marvel ขอเพิ่มสาระอีกนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามฉบับของ comic เนี่ยจะมีมณีอีกหนึ่งเม็ดก็คือ Ego Stone เป็นมณีเม็ดที่ เจ็ด ครับ มณีเม็ดนี้ฮะจะแตกต่างจากมณีเม็ดอื่นๆก็คือ มันไม่มีพลังอะไรเลย มันคือความรู้สึกนึกคิดของสิ่งมีชีวิตระดับ Cosmic Being ครับ นามว่าเนเมซิสผู้ทรงพลัง คือเนเมซิสเนี่ยครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังมหาศาล กระทั่งวันหนึ่งเนี่ยฮะเบื่อกับการมีชีวิตอยู่ของตัวเอง จึงระเบิดตัวเองตู้มกลายเป็น Infinity Stone ทั้ง หก เม็ดกระจายไปทั่วจักรวาล แต่นอกจาก หก เม็ดนะก็ยังมีเม็ดที่ เจ็ด ที่เป็นสีทองเรียกว่า Ego Stone ที่ซ่อนอยู่ในมิติลับชื่อว่า Ultraverse ซึ่งพลังที่แท้จริงเนี่ยยังไม่มีใครรู้ครับ มันจะครอบงำผู้ที่ครอบครองมณีเม็ดนี้ฮะรู้แค่นี้แหละครับ และว่ากันว่าฮะถ้าเกิดเราเอามณีทั้ง เจ็ด เม็ดเนี่ยมารวมกันฮะก็จะสามารถทำให้เนเมซิสเนี่ยคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้ง และเนื้อหาพวกนี้นะฮะก็ยังมีแค่อยู่ใน comic เท่านั้นนะครับยังไม่มีในฉบับภาพยนตร์นะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะนำมาใส่ในฉบับภาพยนตร์หรือเปล่า โอเคครับ และก็จบไปแล้วนะครับกับเนื้อหา Infinity Stone ถ้าผมได้สรุปเนื้อหาใดที่มันตกหล่นไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ MOV Studio ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
All I am is trouble, trouble, trouble. Hey.